ครับผมก็สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับมีโอกาสนะครับมา ใส่ปุ๋ยนะครับ ข้าวนะครับแปลงนี้นะครับเป็นข้าวกขหก นะครับพื้นที่ห้าไร่ สามงาน นะครับก็ เดี๋ยวพาเดินดูนะครับข้าวนะครับ แปลงนี้ก็คือยังไม่เคยใส่ปุ๋ยเลยนะครับตั้งแต่หว่าน นะครับแล้วก็หว่านตั้งแต่ ต้นเดือนพฤษภาคมนะครับประมาณวันที่ เจ็ดแปด พฤษภาคม นะครับแล้วก็มาตัดข้าวนะครับช่วงประมาณวันที่ยี่สิบกรกฎาคมนะครับตอนนี้ก็ หลังตัดข้าวมาก็ ข้าวก็ อายุน่าจะ เกือบหกสิบวันแล้วนะครับหลังจากตัดข้าวนะครับช่วงนี้ก็ ประมาณ วันที่สิบสี่ กันยายนนะครับวันที่อัดคลิป นี้นะครับเป็นวันที่ผมมาใส่ปุ๋ยข้าวเนื่องจากว่า ฝนตกทุกวันเลยนะครับเนาะแต่วันนี้ก็ช่วงเช้าก็มีแดดนะครับช่วงบ่ายๆฝนน่าจะตกอีกเนาะนะครับก็เลยถือโอกาสมาใส่ปุ๋ยนะครับข้าวเพราะปกติผมจะใส่ปุ๋ยข้าวนะครับรับรวงนะครับไม่ว่าจะเป็นมะลิหนึ่งศูนย์ห้าหรือข้าวกขหกก็จะใส่ก่อนข้าวตั้งท้องประมาณ หนึ่งเดือนนะครับหรือใส่ ช่วง ประมาณวันที่สิบกันยาถึงวันที่ ยี่สิบนะครับกันยายนเนาะนะครับเพราะว่าข้าวตัวนี้ก็จะไปเก็บเกี่ยวช่วงประมาณวันที่ยี่สิบ พฤศจิกายนนะครับส่วน ปุ๋ยที่ใช้นะครับผมใช้ แม่ปุ๋ยนะครับมาผสมเองนะครับเพื่อให้ได้สูตร ยี่สิบ ห้า ยี่สิบห้านะครับโดยใช้แม่ปุ๋ย นะครับ สี่หกศูนย์ศูนย์นะครับยูเรียนะครับหนึ่งส่วนหรือหนึ่งกระสอบนะครับผสมกับปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับหนึ่งส่วนหรือหนึ่งกระสอบแล้วก็ปุ๋ยสูตร ศูนย์ ศูนย์ หกสิบนะครับหนึ่งส่วนหรือหนึ่งกระสอบเนาะนะครับก็จะได้สูตรยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเนาะนะครับเดี๋ยวพามาดูนะครับ ข้าวนะครับหลังจากตัด นะครับอันนี้เป็นนาหวานเนาะครับข้าวกขหก นะครับยังไม่เคยใส่ปุ๋ยเลยเนาะ นะครับเดี๋ยวพาลงมาดูนะครับต้นข้าว นะครับมันก็ สูงสวยเนาะนะครับอย่างที่ผมว่านะครับก็คือไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยในช่วงแรกเพื่อให้ต้นข้าวเขาโตเขาสูงว่าข้าวผมมันสูงอยู่แล้วนะครับมาดูตัวที่ตัด นะครับเนี่ย นะลำต้นก็ค่อนข้างโตเนาะนะครับเนี่ยตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มมีปล้องแล้วนะครับเนาะเริ่มกลมๆแล้วนิดนึงเนาะ ครับเนี่ยต้นข้าวก็ค่อนข้างสูงเนาะ นะครับเนี่ยแต่ก็ไม่กลัวข้าวล้มนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ตัดนี้นะฮะ ถ้าไม่ตัดเลยนี้ข้าวตอนนี้สูงมากแล้วก็โอกาสล้มจะค่อนข้างสูงแต่ว่าเพราะว่าเป็นพวกข้าวกขหกนี่นะครับส่วนมากเขามักจะ ล้มนะครับ แปลงนี้ของเพื่อนบ้านนะครับหว่านช้ากว่าผมอยู่ประมาณหนึ่งเดือนนะครับต้นก็จะยัง ไม่สูงเท่าไหร่เนาะ นะครับเดี๋ยวพาเดินดูนะครับเนี่ย เนี่ยผมก็จะ เตรียมใส่ปุ๋ยวันนี้เนาะ นะครับเดี๋ยวพาเดินดูก่อน นะฮะ เนี่ยมันก็โอเคอยู่เนาะ นะครับต้นก็ถือว่าสูงสวยใช้ได้ นะครับไม่ถือว่าเล็ก หรือแค่แกลนเนาะ นะครับอ่าเพราะว่า พวก ใบข้าวที่ตัดมันตอนนี้มันก็เริ่ม เน่าแล้วเนาะ นะครับเนี่ยเออ สังเกตเศษใบข้าวเห็นไหม นะฮะแล้วก็ พาเดินลงมาดูข้าวนะครับ ตรงนี้ก็เห็นไหมหลังจากตัดหญ้านี้ไม่มีแล้วนะครับต้นข้าวมันก็ กอก็ค่อนข้างโตนะครับลำต้นนี้โตนะครับเนี่ย นะถ้าเทียบกับนิ้วชี้เห็นไหม นะครับ ก็มีถือว่าถี่นะครับเนาะเรามองดูเหมือนมันถี่แต่หลังจากที่เราตัด นะครับมันก็ห่างลงมาอีก นะครับเนี่ย ให้ดูโดยทั่ว ครับ ดูความสูงของเขานะครับเดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูนะ เนี่ยอยู่ที่ระดับนี้ฮะหน้าอกเนาะ นะครับสะดือนะครับไม่ถึงหน้าอกเนาะถ้าเขา ยืดขึ้นมาก็น่าจะไม่ไม่ท่วมหัวนะครับน่าจะอยู่ที่ระดับ ต้นคอนะครับก็ประมาณเมตรยี่สิบเนาะ ประมาณนี้นะครับเนาะไม่เกินเมตรห้าสิบ นะครับแต่ถ้าเกิดไม่ตัดนี้น่าจะ ประมาณเมตรเจ็ดสิบได้นะครับเนาะ แต่ละแปลงก็จะสม่ำเสมอกันทั้งหมดนะครับ เนาะพื้นที่นี้นะครับประมาณ ห้าไร่ สามงานเนาะ เนี่ยเดี๋ยวพา เดินมาดูเลยนะครับ นะฮะมันก็ ก็มีบ้างนะครับหญ้าเนาะที่มันขึ้นที่หลังแต่มันก็ช้านะครับเนี่ยพวกเทียนนาตัวนี้ เห็นไหม ก็มีเทียนนาบ้างนะครับป่าปลายแล้วก็ แต่ว่าต้นข้าวเดี๋ยวเขาคลุมนะครับเนี่ยเทียนนาที่ขึ้นใหม่มันก็ยังเล็กเนาะ ส่วนตัวอื่นนี่คือตายหมดแล้วนะครับ โดยเฉพาะผือนา นะครับต้นผือหรือสโหน นะครับ ก็ น่าจะ ตายหมดนะครับที่ต้นมันแก่นะครับที่มีดอกนะครับ แล้วก็หญ้าขี้อ้นหญ้าขัดแดงพวกนี้ก็ ตัวที่ตายก็มีเนาะ ตัวที่ไม่ตายก็ก็ไม่ขึ้นนะครับก็แค่แกนเนาะ เนี่ย ดูกอข้าวนะครับใหญ่นะครับเนี่ยไม่ได้เล็กนะ นะครับคนไหนที่ตัดข้าวแล้วกลัวข้าวต้นลีบเล็ก นะครับนี่ผมพาเดินดูนะครับเนี่ยแต่ละ แปลงเนาะ เนี่ยฝาลงมาเลย นะครับเนี่ยก็ เนี่ยก็ตัดแต่งคันเนาะ แปลงนี้ก็ โอเคเลยเนาะ นะครับ เดี๋ยวเดินลงมาดู ก็มีหญ้าเทียนนาบ้างเนาะ นะครับแต่ต้นไม่สูงครับเนี่ยถ้าเรามองไปแล้วมันจะไม่มีต้นไหนที่สูงเกินต้นข้าว นะครับเพราะมันโตช้า ข้าวก็สูงนะครับ ปีนี้แปลงนี้ นะครับใส่ปุ๋ยครั้งเดียว นะครับก็คือใส่รับรวงเลยเนาะ นะครับ ตรงนี้ก็จะ ต้นเตี้ยหน่อยแต่ก็ไม่ถือว่าเตี้ยมากนะครับ หน้าขานะครับ โซนนี้ โซนนี้ก็สูงมาหน่อย ดูเศษฟางข้าวนะครับเนี่ย ก็ยังย่อยนะครับเป็นปุ๋ยเนาะ เนี่ย ดูครับ อันนี้คือหลังจากตัดข้าวประมาณเกือบสองเดือน นะครับ ก็พาเดินดูโดยรอบเนาะ นะครับกับแปลงนาแปลงนี้ นะครับเพราะว่าหลายคนก็ติดตามอยู่เนาะ นะครับตั้งแต่หว่าน นะครับมาตัดข้าว นะครับ นี่ ฮะแปลงนี้ ก็ถือว่าสูงนะครับเนี่ยแปลงนี้ก็ สวยเลยนะครับเนาะ สีของใบข้าวก็ไม่ถือว่า เหลืองซีดนะครับเนาะอาจจะมีปัญหาเรื่อง ใบด่างบ้างนะครับ บางแปลงก็ ก่อนตัดนะครับก่อนตัดถ้าใครติดตามคลิปก็จะเห็น พวกราสนิม ราน้ำค้างนะครับเพี้ยเนาะ นี่แปลงของเพื่อนบ้านนะครับ เนี่ยอันนี้ของเพื่อนบ้านอันนี้ของผม นะครับ จะ เดี๋ยวมาติดตามนะครับเนาะ ว่าการใส่ปุ๋ยครั้งเดียว นะครับมันจะเป็นอย่างไรเนาะ นะครับแต่โดยเบื้องต้นแล้วเท่าที่ พาเดินดูในหลายๆคลิป นะครับต้นข้าวก็ยัง โตแล้วก็สวยปกติ นะครับช่วงนี้ก็เจอพายุ แต่ว่าช่วงหว่านใหม่ๆนี้ก็ แล้ง นะครับแล้งมากนะครับ เตรียมใส่ปุ๋ยนะครับแต่ว่า พาเดินดูก่อน นี่ก็จะเป็นสระเล็กๆนะครับ เอาไว้ดักปลา ตามธรรมชาติ นะครับ แปลงนี้ก็เป็นแปลงเล็กแต่ก่อนตอนทำนาหว่านก็นี่เป็น ตะกร้านะครับแปลงตกกล้า แต่ตอนนี้ก็ ทำนาหว่านมาตลอดแล้วนะครับเนาะ ไม่ได้ปักดำแล้วนะครับ เนี่ยโซนนี้ก็ถือว่าสูงสวยใช้ได้เลยนะครับข้าว มันก็ไม่ได้ต้นเล็ก รีบนะครับ อย่างที่หลายคนยัง พะวงเนาะ เดี๋ยวพาเดินลงมาดูนะครับ อันนี้น้ำค่อนข้างสูงเนาะ เห็นไหมต้นข้าวเนี่ย นะฮะ ผมหว่านค่อนข้างถี่นิดนึงนะครับ ประมาณยี่สิบกิโลกรัมต่อไร่ ไม่ต้องการในข้าวแตกกอนะครับขอแค่ว่า แต่ละต้นเขาโตสมบูรณ์นะครับเนี่ย เห็นไหมนี่คือข้าวไม่ได้แตกกอนะครับ เนาะ นะครับเน้น ที่ต้นเป็นหลักนะครับเนาะ อ่านะฮะ เนี่ย เพราะอะไรเพราะตัวที่เขาแตกกอมันก็ ลูกข้าวที่ออกมามันก็ไม่ได้โตสมบูรณ์เหมือนกับข้าวต้นหลักเนาะเพราะฉะนั้นก็เน้นหว่านให้มัน ให้มันถี่หน่อยแต่ก็ไม่ถือว่าถี่มากนะครับเนาะ ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ ดูความสูงของแปลงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นะฮะ แต่ละแปลงก็ประมาณเอว นะครับ ส่วนแปลงนี้ ก็ค่อนข้าง สวยเนาะ นะครับสวยใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวพามาดูตรงที่ ข้าวสูงๆนะครับที่ผมเคยถ่ายคลิปให้ดูแล้ว เกิดปัญหา กลัวข้าวล้มนะครับที่ข้าวสูงท่วมหัวเลยนะครับก็คือจุดนี้นะครับ หลังจากตัดไปแล้วก็ ความสูงก็ ถือว่าโอเคเลยเนาะนะครับเนี่ย ต้นเขาจะแข็งแรงขึ้นนะครับสังเกตนะฮะตอนที่ ก่อนตัดกับหลังตัดนะแปลงที่ไม่ตัดนี้ เขาจะค่อนข้างเตรียมล้มแล้วนะครับแต่ว่าแปลงแปลงที่ตัดเราลงไปสัมผัสดูได้นะครับเนาะ นะครับต้นข้าวเขาจะแข็ง นะครับเนี่ยดูครับ นี่ นี่ตรงนี้จะหนาๆเลยเนาะนี่ ดูต้นข้าวครับ เห็นไหม เนี่ย ดูครับเนี่ยเขาจะเริ่มเริ่มกลมแล้วเนาะ เริ่มมีปล้องแล้วนะครับเนี่ย นะโซนนี้เห็นไหม เนี่ยตัวนี้จะค่อนข้างสูงหน่อยเนาะครับ มาดูความสูงเขานะครับตรงนี้ นี่นะฮะ แต่ต้นเขาจะห่าง นะครับห่างมันจะไม่เหมือนก่อนตัดซึ่งก่อนตัดนี้ใบเขาจะเตรียมล้มแล้วนะครับต้นเขาจะไม่แข็งแรงแต่นี้ก็คือ ในส่วนที่มันสูงคือลำต้นนะครับไม่ใช่ใบเนาะแต่ก่อนเราตัดก็คือส่วนที่มันสูงก็คือใบเพราะว่าต้นเขายังอยู่อยู่ต่ำมาก นะครับมันยังไม่มีปล้องแต่นี้ก็คือมันมันยืดขึ้นมาแล้วเตรียม ตั้งท้องแล้วนะครับ เนี่ยเพราะนั้นนะครับต้นเขาแข็งเนาะ ถือว่าแข็งแรงมากนะครับเนี่ยแปลงนี้ก็คือทั้ง สูงแล้วก็ปัญหาเรื่องเพลี้ย นะครับเนาะเนี่ยจุดที่มันเป็นเพลี้ยก็ ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับเนาะจุดที่มันเป็นเพลี้ยแล้วมันตาย เนี่ยเดี๋ยวพามาดูจุดที่มันเป็นเพลี้ย หลังจากตัดก็ หายนะครับไม่ระบาด นะจุดอื่นแต่ว่า ตรงที่ อ่า มัน เกิดเพลี้ยแล้วก็ มันก็ น่าจะตายไปเลยนะครับบางส่วนเนาะเดี๋ยวพามาดูตรงที่มันเกิดเพลี้ย แค่จุดนี้นะครับเนี่ยมันก็ จะห่างนิดนึงนะครับแต่ว่าเนี่ยมันก็ยังดีกว่า ไม่ตัดนะครับถ้าไม่ตัดนี้เขาจะตายเป็นวงกว้าง นะครับเนี่ย นะครับก็ วันนี้ก็พาเดินดูนะครับ ข้าวแปลงนี้นะครับ ก่อน ไปใส่ปุ๋ย นะครับ รับรวง นะครับผมเนี่ย ก็ท่านใดนะครับมีข้อสงสัยข้อแลกเปลี่ยนในการทำนาใส่ปุ๋ยก็สามารถเข้ามาพูดคุยหรือพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปใส่ปุ๋ยก่อนนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผมเอาไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ